สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ตามมาสรุปตัวเลขอาจารย์ที่มาเอาที่นี่เห็นว่าถูกทั้งตำบล
ถูกทั้งตำบล
ครับ
ถูกหลายแสนด้วย
เป็นยังไงบ้างครับเลขที่นี่เขามาเอายังไงเนาะ
วันนั้นมาวันที่6อาจารย์แมวมาทำพิธีมาครั้งแรกแกไม่เคยมาเลยได้ยินแต่ชื่อเสียง ปู่องค์ดำ วันนั้นก็ ไม่รู้อะไรดลใจให้แกมา ทำพิธีช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง ฝนตกหนักฟ้าร้องครึ้ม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 ทุกที่แต่ที่นี่ไม่ตกแม้แต่หยดเดียว มาเข้าทรงว่าปู่รัด มาเข้าแรงรัดแล้วล้มตึ้งแล้วก็ชี้เป็นเลข
อืม
137กับ60ภายใน5ตัวนั้นไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว
ก็
137ออกเลขท้าย3ตัวคนถูก ผมนับคนได้ประมาณ20กว่าคนอะที่ซื้อลอตเตอรี่ ที่มาที่มีเจ้าภาพมาด้วยถูกแล้วก็60ลอตเตอรี่ทุกแผงไม่มีขาย ถูกทั้งตำบล ถูกเยอะเลย ครับ แล้วก็มีชาวบ้านเขาก็ซื้อ60 90ด้วยแหละ ก็ถูกเยอะ แล้วพอถูกแล้วก็ มาแก้บน วันนั้นมาแก้บนประมาณหวยออกประมาณ 4-5 วันน่าจะเป็นวันที่21มาแก้บนเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็มาทำพิธีขออีกรอบหนึ่ง เห็นว่าปู่จะให้3งวดอาจารย์แมวบอกว่าปู่ไปเข้าฝันอะไรแหละ เข้าเรเหมือนกัน วันนั้นเข้าอย่างเรเหมือนกันมาส่งมาเดิมมาแบบปู่เข้ารัดเหมือนเลื้อยรัด แล้วก็บอกเลข3ตัว บอกได้เนาะ
ได้ค่ะ
763แล้วก็24แล้วก็14เป็นเลขกันไว้
โอ้ ตอนมาลงก็คือปูรัดเหมือนกัน
รัดเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็บอกเลข
รัดแล้วก็บอกเลข ปู่ก็ว่ามาเหมือนมา เพราะว่าอาจารย์แมวไม่เคยมา แต่ปู่บอกว่าจะให้อาจารย์แมว3งวด งวดแรกถูก5ตัวไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวถ้าใครสลับเลข คนตัวนั้นลอตเตอรี่ขาดตลาด ครับก็ได้เลขนี้ที่ผมสรุป
ครับวันนั้นเอามาโชว์เลขเลยเราไม่ได้มาถ่ายเนาะโอเคนี่ตัวนี้เลยเนาะ
763
รัดยังไงคือปูอันเลขปูบ763เลขปูรัดบ่
กับเลขปูรัต63เลขนี้เคยอาจารย์เด็ดมาขอครั้งแรกก็ได้63เหมือนกัน ครับ แล้วก็เลขล่าง24วันนี้เพิ่มกันมาตัวหนึ่งงวดที่แล้วได้137กับ60งวดนี้มาก็เพิ่มเป็น763 24แล้วก็14ครับเลขนี้ก็ไปตรงกับเลขผมอีกตัวหนึ่งล้อรถยางแตก
ที่ฝัน
ที่ฝัน
ใช่ค่ะ
เนาะ
จ้ะ
ครับ
ครับอันนี้เป็น
โอเคครับ
เลขสรุปของอาจารย์แมว
ลูกจานแมว
ต้น ก็คือ
ก็ อาจารย์
อาจารย์แมวมา ก็ยังไม่มีใครมา
ค่ะ
มีอาจารย์แมวมา
มาปุ๊บได้ปั๊บเลย
มาปุ๊บได้ปั๊บได้ทันตาเลย
ค่ะ
แต่ชาวบ้านเขาสังหรณ์ใจตั้งเพราะว่าวันอาจารย์แมวมามีหนังมาฉายด้วย
อืม
ชาวบ้านก็จะมาดูรอบข้างเยอะ ก็ถูกเยอะ พออาจารย์แมวมาเวลาก็คนมาอีกมาดู อีกว่า คือถ้ามาขอครั้งแรกแล้วก็จะมานแล้วปู่ก็จะให้ติดต่อกันไปเรื่อย ผมก็มีความเชื่อว่า ใครมาก็ต้องมีถูกอะไม่ถูกเลขใดก็เลขหนึ่งอะ
ค่ะ
บางคนก็ถูกลอตเตอรี่บางคน มีใครต้องถูกรางวัลที่5คนหนึ่งมาเก็บบนวันนั้น
กับเลขของอาจารย์แมว
อยู่ไหน ครับ ถูกวันมีรางวัลที่5ถูกคนหนึ่งอะ มาแก้บนมีคนมาเยอะ ครับก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันทุกท่านใครมาที่นี่
ค่ะงวดแรกงวดนี้ก็เป็นงวดที่สองใช่ไหมของอาจารย์แมว
ครับ งวดอาจารย์แมวของงวดที่2
ค่ะ
ของงวดนี้
ปู่จะให้อีกสามงวดก็เหลืออีกงวดหนึ่งเนาะ
เลย2งวด
สองบ่
งวดนี้เป็นงวดที่2
อ๋อ
แล้วอีกนั่นครับ
จ้ะ
แต่ผมได้มา3งวด4งวดแต่ว่าถือว่างวดที่แล้วผมก็ตรงกับอาจารย์แมวว่ามี60ชอบ60ของอาจารย์แมว60เหมือนกัน
อืม
งวดนี้ที่มาตรงกับอาจารย์แมว
อีก
มีก็คือ24ที่ตรงกันผม
ค่ะ อืม
ในนี้อาจจะเอาไปเสี่ยงดูอาจเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เหมือนงวดที่แล้วก็ได้
ค่ะ
ครับเนี้ยเลขที่ตรงกัน
ค่ะ
ครับ ก็ฝาก FC ของ Mini Channel แล้วก็ ขุมทรัพย์พญานาค ใครมาดูคลิปนี้แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
กดแชร์ให้ด้วยร่ำรวยนะครับ
ร่ำรวยทุกท่านใครมาแล้ว
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่เอาปูสร้างปูเอาปูมาไว้ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับชาวบ้านแต่ก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับ
ตอนแรกชาวบ้านใหม่ๆยังก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอจากที่มาทุกวันก็คือหนึ่งเขาก็มาบนบานเกี่ยวกับ
ว่างม
ที่ผมจะสร้างคือหนึ่งสร้างให้ เล่าก่อนที่ผมมาสร้างก็คือสร้างให้สุขภาพแข็งแรงก่อนแล้วก็มีการงานเข้าเยอะๆแต่โชคลาภทางเสี่ยงโชคก็คือแล้วแต่บุญแต่ละคนเนาะ แต่ชาวบ้านบางทีเขาก็มาขอของเขาเองกลางคืน ส่วนมากชาวบ้านจะ มาขอกลางคืนเพราะว่าบางคนบอกว่า แสนสิริจันทราจันทราก็คือกลางคืน
ครับก็ใช่
พอ
อืม
จันทรา
เย็นๆบางทีผมมาทุ่มหนึ่งสองทุ่มจะเจอชาวบ้านมา คนมาส่องกบก็ยังถูกงวดที่แล้ว90 60คือมารู้ตอนที่เขามาแก้บนแล้วแหละถึงรู้ว่าเขามาส่องกบแล้วถูก
ครับ เห็นว่าช่างเนี่ยถูก จนนับไม่ถ้วนเหมือนกันนะถูกลอตเตอรี่กี่ครั้งเลยครับเล่าให้ฟังตั้งแต่มีปู่องค์ดำมา
ถูกประมาณ 20 กว่างวดแล้วมั้ง
20 กว่างวดแล้ว
ครับแต่ได้ลอตเตอรี่ได้ งวดละไม่เกิน5ใบ
อย่างงวดที่แล้วได้กี่ใบงวดที่แล้ว
5ใบ
5 ใบ
60
อืม
ซื้อ06 10ใบแต่เขาไม่มี สั่ง06 10ใบ60 10ใบแต่เขาไม่มีได้แต่60 5ใบ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าพอได้
คือได้ตลอดเลย
ตลอด
ไม่ขาดแคลนการงานก็ได้
การงานก็ได้ ก็คือ สุขภาพก็ไม่เคยเจ็บป่วยเลยตั้งแต่สร้างองค์ท่านมาคือตอนแรกตาหลุด ตัวจะเบ้าเข้าโรงพยาบาลแต่ถ้า พอสร้างมาปุ๊บคือมีโชคตลอด รถกระบะทุกวันนี้ก็เหมือน ได้มาแบบ
ฟรีแล้ว
ฟรีครับก็คือได้
ปู
ปู่ท่านให้ตลอด อย่างน้อยก็ได้ค่างวดรถต่อเดือน
ค่ะ
ไม่ให้เราลำบาก ก็คือ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อทีนี้พอเราเชื่อเต็มตัวว่าท่าน พญานาคท่านศักดิ์สิทธิ์จริง เพราะว่าเกิดมาตั้งแต่เด็กก็คือเจอพญานาคอยู่ในโบสถ์แล้ว ก็เจอพระนาคปรกที่วัดว่าตอนเด็กอะผมเคยไปวัด แล้วไปนอนหลับที่วัดนาคปรกที่ภาษีเจริญมีวัดหลวงพ่อสดปากน้ำภาษีเจริญกับวัดนาคปรกจะอยู่ใกล้กัน
ครับ
ตั้งแต่มาผมก็เจอพญานาคเรื่อย ครับผมก็เลยอาจจะท่านอยากจะมาอยู่กับเราได้อยากให้เราสร้างให้ท่านเพราะว่าทุกครั้งที่สร้าง เทปูนจะมีเจองูดำตลอด อันนี้เรื่องจริงแค่ความฝันอันนี้เจอจริงๆ ครับ
ท่านอาจจะมาดูว่าทำถึงไหนแล้วเนาะ
ผมก็งงผมก็ตั้งไว้พฤษภาที่สร้างมาคือเป็นวันเกิด และผมเกิดปีมะโรง ผมก็อยากสร้าง ไม่รู้อะไรดลใจให้ผมสร้างปีมะโรงที่วันที่ปีผมเกิดวันที่7เป็นวันที่ ผมเกิดเหมือนกันเพราะว่าวันที่7เดือนพฤษภาปี70ว่าจะบวงสรวง คือเสร็จกะไว้3ปี แต่ว่าถ้าปู่ให้หวยให้เลขถูกอย่างนี้ผมว่าไม่ถึง3ปี ครับเพราะจากประสบการณ์ที่3งวดที่เข้ามา
ครับ
ผมก็มีโชคตลอด
ได้โชคตลอดตั้งแต่มีปูมาอยู่นี่เนาะ
ครับ ก็ถือว่าได้ไปเรื่อยๆเงินไม่เคยขาดมือเท่าไหร่
ได้เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
อยากได้มากได้น้อยแต่ก็ได้ค่างวดรถ
ท่านไร
ที่ได้ไปจำ
แต่ก่อนชาวบ้านหรือว่าพี่น้องก็ว่างมงายหรือเปล่านะครับแต่ก่อน
ว่าผมงมงายไม่มีใครเคยสร้างศาลพญานาคมีแต่สร้าง ศาลพระภูมิศาลพระพรหมอะไรเนี่ย ก็ไม่เคยมีใครสร้างศาลพญานาคเขาว่าเรางมงายแต่วันที่มาแห่ควันแรกอ่ะ ผมไม่กล้าบอกคนเยอะบอกแค่5คน แล้วคนมาเต็มถนนแทบไม่มีที่เดิน
ทั้งที่ไม่บอกใครเลย
ไม่ได้บอกใครเลยผมก็จะบอกก็ไม่กล้าบอกกลัวว่าเรางมงายไง
ครับ งมงายนี่นะครับ
แต่วันนั้นหวยออก9119ผมจำได้เลยนั้นคือออกตรงเป้งเลย เพราะว่าผมเลยมีความเชื่อว่าโอ้โหถ้าไม่ออกเนี่ยผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไหน ครับ
ครับนี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลและอีกอย่างหนึ่งก็ทุกวันนี้ก็
ก็มีเงินมีทอง
มีเงินมีทองแล้วก็ชาวบ้านก็เริ่มเชื่อแล้วถูกทั้งตำบล
ชาวบ้านเริ่มเชื่อก็ถูกงวดที่แล้วนะ3งวดติดชาวบ้านเขา ออกปุ๊บนี่ไข่เต็มนี่ ใครมาไหว้กัน
ครับ
เราก็ได้ชาวบ้านเนาะก็ได้เยอะแม้ผมว่าแม้แต่คนมาส่งกบยังได้ผมยังงงอยู่นี่แหละงง
ครับ
เราได้เยอะด้วย
โชควาสนาเขามีเนาะ
เขาว่ามาส่องนี่คงเห็นเลข เขามาดูส่อง
ข้างหลังเห็นเลขอะไรเลขตรงไหนเลขตรง
เป็นเลข 90
90นี่เลยบอกอ๋อ
ครับ
เลขโดนบันดาลใจเขาซื้อเนาะดวงเนาะ
50 เขาซื้อดวงเขาได้
ดวงเขาได้นะครับ
ค่าปุ๋ยได้ค่าไถนา จากมาส่งกบเฉยๆ
ครับ
ได้เงิน 3-4 หมื่นติดกระเป๋ากลับไป ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาสรุปเลขอาจารย์แมวอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตามเลขอาจารย์แมวนะครับความฝันแล้วก็มีคลิปให้ลงแล้วนะครับของ
คลิปอาจารย์แมวนี่ครับลงไปแล้วใครคลิปใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับเลขอาจารย์แมวที่สรุป
อา จารย์แมวนะครับก็หลายคนที่ยังไม่ได้ติดตามทางช่องเอ็ดก็ตามให้ได้เลขอาจารย์แมวที่เข้าทรงเนาะ
ครับ
ถึงแม้เราไม่ได้มาเราก็มาสรุปให้กับ ช่างนะครับ
ครับ
กับช่างจรวดนะครับสรุปให้แล้วนะครับเลขประมาณนี้เด้อนะครับ
ครับ
ก็มีแค่763กับ
24
24แล้วก็14นะครับ
14ครับ เอางวดที่แล้ว5ตัวไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว
หาตัวไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียว
ครับ
วันนี้กี่ตัวก็คือ
วันนี้ก็5ตัวเหมือนกันแต่นี่เป็นเลขกัน
ติดกันเฉยๆนะครับ
ครับเนี่ยเลขเนี้ยประมาณนี้นี่5ตัวเหมือนกัน
จะผิดอีกหรือเปล่าเนาะ5ตัวเนาะนี่เดี๋ยวดูก่อนเหลือแค่
ครับ
24 กับ
เนี่ย 1 2 3 4 5
5ตัว
ครับ5ตัวเหมือนกัน
นะครับก็ลองดู FC นะครับ
ครับ
เพื่อมีโชคมีดวงอ่ะก็ขอบคุณทางธุรกิจครั้งหนึ่งเลยอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ